รางวัลของการทำงานหนักคืออะไร นวดค่ะ สภาพต้องการการนวดมาก วิ่งงานไม่พอวิ่งคอนต่ออีก 3 วันจุกๆ รู้ตัวเลยว่าต้องการ therapy ชุดใหญ่ วันนี้เลยจัดไปเลยที่ Lotus Thai Massage นั่นเอง กับโปรแกรม Lotus Signature Massage 2 ชั่วโมงครึ่งจุกๆ เขาเพิ่งเปิดใหม่ดูแลดีจนตกใจตั้งแต่ทางเข้า สวยงามดูดีมาก เต็มไปด้วยดอกไม้รูปดอกโลตัสตามคอนเซปต์ร้าน แถมมีwelcome drink ให้ด้วยนะ อร่อยอ่ะ มาพร้อมกับผ้าเย็นอ่ะเปลี่ยนรองเท้าเสร็จสรรพก็ขึ้นไปสปากัน บรรยากาศห้องก็คือ feel ดีมาก กลิ่นหอมตั้งแต่เดินเข้าไปเลย2ชั่วโมงครึ่งทำอะไรบ้าง ก็จะมีตั้งแต่ล้างเท้านะคะ เสร็จแล้วก็สครับ AHA พอกตัวให้ผิว bright ผิวจึ้ง แล้วก็ทิ้งไว้ 15นาทีนอนเป็นหนึ่งตื่นจ้ะ ก็ไปอาบน้ำล้างตัวกันก่อนที่จะมาแช่น้ำนมกับกลิ่นกุหลาบจ้า โอ้ยฟินน่ะ แล้วปิดจบด้วยการนวดน้ำมันอุ่นจัสมิน ก็คือได้ร่างใหม่ใกล้ฉัน สบายตัวละ รู้สึกสะอาดสุดๆอะแต่ยังไม่หมดนะจ๊ะเขามี after drink ให้ด้วยจ้า ส่วนนี้วิวแถมส่วนลด 20%ให้กับทุกคนเลย เพียงแค่บอกโค้ดรีวิวเมื่อใช้บริการหน้าร้านหรือออนอยู่ในแมคโครฟู้ดเซอร์วิสนะคะ
ร้านไลน์
แถวลาดพร้าวทาวินทาวน์มีที่จอดเยอะเลย